อ่ะ กับสวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ ใจมือเกเว่นแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านใกล้เวลา หย่อเข้ามาหย่อเข้ามาแล้วครับพี่น้อง <coughs> มือนี้เลขสิทธาผ้าพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง ไปตาม รูปแบบแนวทางตามรัฐบาลไทยของเจ๊เอี้ยง เมื่อวานนี้ก็ตามเล่าครับพี่น้องมือนี้กับมา ตามไทย เหลือเวลาอีกสองวัน มือนี้กับวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก เหลือเวลาอีกไม่กี่วันครับพี่น้องรูปแบบแนวทางเลขสูตรครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทาง <coughs> จับคู่บน หลังจากที่ชุดล่างได้ไปแล้วนะพี่น้อง เอฟ ซี เหลือเวลาอีกบ่กี่มือเนาะ กระสิบ โอ้พ้นเลยล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี มักน้ำเพิ่นกับจังเอาน้ำเพิ่นพี่น้องบ่มักกับเพื่อความบันเทิงไปรูปแบบแนวทางเป็นเลขสูตร เอ่อขอไปว่าปีจากับเจ๊เอียงครับพี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่แนวทาง ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ เอฟ ซี มักรูปแบบแนวทางน้ำเพลินกับจังเอาน้ำเพลินไปไปหาเจ๊เอียงครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
แปดบ่ ค่ะ ไปต่อค่ะสำหรับอ่า รัฐบาลไทย วันนี้เป็นวันที่สิบสี่แล้วค่ะท่านผู้ชมวันที่สิบสี่ละกกราบขอโทษขออภัยค่ะเพราะว่าแอดก็บ่ค่อยได้ลงค่ะเพราะว่างวดนี้แอดก็ยาก หลายอย่างหลายอย่างเนาะ อ่าเฮาก็ ภาระหน้าที่ของเฮาหลายอย่างค่ะท่านผู้ชม อ่างวดที่ผ่านมามันก็เป็นหวยสัญจร เป็นหวยสัญจร หวยสัญจรนี่ก็ระวังค่ะระวังนี่หลีค่ะ <laughs> อ่าสมัยนี้น่ะมันเป็นอันนั้นค่ะท่านผู้ชมมันเป็นอัน มันมีมันมีหวยสูตร มันมีหวยสูตร แต่ละอาจารย์เนี่ยก็จะมีสูตรอ่าเป็นของตนเองทุกทุกคนค่ะท่านผู้ชมบัดนี้มันก็สมมุติว่ามันมาชนกันเนาะสูตรมันก็ต่างคนต่างสูตรเนาะต่างคนต่างสูตรก็จะมาชนกันค่ะมาชนกันล่ะก็ดัง <laughs> ดังแล้วก็ ดังแล้วก็ยากค่ะท่านผู้ชมดังแล้วก็ยาก ยากอย่างยากยากเพิ่นเอาหนีค่ะ คลิปนี้จะเป็นจับคู่บนค่ะ จับคู่บน จับคู่บนนี่แอดก็จะให้ไทยเบิ่งค่ะท่านผู้ชม ดับบน เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมนะแป๊บหาแป๊บนึงค่ะ อ่าแอดบ่ได้ลงอะไรมันเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าแอดจะลงอะไรให้คือจังเป็นพวกเด่นพวกดับพวกอ่าสูตรจับหลักสายตารางแบบนี้แอดจะลงให้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดยากนี่แอดก็เลยบ่ได้ลงให้เนาะค่ะเนาะ อ่าสำหรับดับบนงวดนี้ค่ะ ดับบนหลุดไปสองงวดแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือดับบน ดับบนไปที่สี่กับห้าสี่กับห้า แต่ว่า มันหลุดไปสองงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมเป็นเลขเด่น งวดนี้มันจะดับหรือจะเป็นเด่นแต่ว่าแอดมักอยู่เด้อค่ะมักอยู่ซีนี่มันชนเด่นอยู่เด้อค่ะอ่าซีมันชนเด่น แต่ว่าว่าเพื่อนว่ามักบ่แอดมักหายเด้แต่ว่ามันเป็นอันนี้คือดับในสูตรดับในสูตรเขาเอามาใส่ได้คือเก่าค่ะเอามาใส่ได้คือเก่ามีความสามารถเอามาใส่ได้อ่าถ้าเขาชอบเขาก็หยิบจับมาใส่ได้ค่ะท่านผู้ชม เอาเจ้าใส่ดับเนี่ยก็คือดับในสูตรค่ะท่านผู้ชมดับในสูตร อ่าอันนี้จับคู่ จับคู่บนค่ะจับคู่บนเด่นบนค่ะ อ่าเด่นบนเข้ามาที่ เด่นบนของงวดวันที่สิบหก เอ่อสิบหกมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ เด่นบนเด่นมาที่สี่กับเก้า สี่กับเก้าค่ะ อ่าสี่นี่เป็นดับชนเด่นแต่ว่าแอดกับบ่ค่อยมักสี่แต่ว่าแอดมักหาคนนี้ <laughs> แต่ว่าความมักมันคือไผ่เนาะค่ะเนาะมันไปตามสูตรของมันอ่าแต่ว่ามันเด่นไปที่เก้าค่ะเด่นไปที่เก้า อ่าวันจันทร์เนี่ย วันจันทร์ถ้าบ่มีสูตรใดหลุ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 ดไปนะคะท่านผู้ชมก็คือสามสูตรเนี่ยมันชนกันที่เก้าเลย ชนกันที่เก้างวดที่ผ่านมาเนี่ยชนกันที่สอง ชนกันที่สองแต่ว่าสองบ่เด่น สองบ่เด่น อ่าแอดก็ยิงใส่เป็นที่สองสอง สองสาม วันที่ผ่านมามาออกสองห้าค่ะท่านผู้ชมออกสองห้า อ่าสำหรับงวดนี้ค่ะเป็นที่วันที่สิบหก สิบหกอ่าเดือนหกทับหกแปดค่ะ อ่าอันนี้จับคู่บน จับคู่บน อ่ากันล่าง จับคู่บนกันล่าง อ่าเด่นไปที่เก้ากับสี่ เด่นไปที่เก้ากับสี่ค่ะแต่ว่าแอดอ่า ให้เด่นไปที่ อ่านี่ดับชนเด่น แต่ว่าแอดให้ไปที่เก้าเพราะว่าสามสูตรที่แอดให้ขึ้นมาเนี่ยคือมันชนไปที่เก้าค่ะท่านผู้ชม ชนที่เก้าค่ะ อ่าถ้าเราจับคู่ค่ะถ้าเราจับคู่ มาเก้าอย่างเนาะท่านผู้ชมนี่เนาะ เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชม อ่า หัวไหนนะ อ่าจับไปที่ แปด เก้าสามแต่ว่าท่านใดที่ไม่ชอบที่แอดจับคู่นะคะท่านผู้ชมแอดก็บอกไว้ก่อนท่านใดที่ไม่ชอบที่แอดจับคู่หรือว่าเพราะว่าแอดจับไปตามสูตรถ้าไม่ชอบสูตรสูตรจับอ่าของแอดเนี่ย ก็มองไปที่ตัวเด่นได้ค่ะมองไปที่ตัวเด่นได้ตัวเด่นอยู่กับอยู่ที่อ่าสี่กับเก้า สี่กับเก้าอ่าแอดเด่นให้ไปที่เก้าค่ะเพราะว่าสามสูตรเขาเนี่ยชนไปที่เก้าค่ะ แต่ว่าย้ำจับนี่บ่บ่บ่นั่นหรอกค่ะท่านผู้ชม กัน แต่ว่าบางคนก็ ก็อาจจะมี ตัวเด่นอยู่ในใจแล้วค่ะก็ได้แต่ว่าเขาเอาไปเป็นอ่าสูตรเทียบชนได้ค่ะสูตรเทียบชนได้ เพราะว่าหวยสูตรเนาะ หวยสูตรค่ะ จับคู่บน กันล่าง ก็คือแนวทางค่ะแนวทางสายบนเด่นไปที่เอ่อเด่นไปที่ เด่นไปที่เก้า อ่าคู่จับของเขาจะมีอยู่ที่แปดสามสี่ศูนย์อันนี้ก็คือนอกเหนือจากของเขาไปแล้วเขาก็จะบ่ใส่เอ่อคือดับเนี่ยถ้าจับถ้าการจับคู่เนี่ยอ่าในช่องที่เขาจับคู่เนี่ยค่ะท่านผู้ชมถ้าถ้ามันมีตัวดับปนมาแอดก็จะบ่ตัดออกแอดก็จะเฮ็ดไปเลยค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเขาก็จะไปเน้นให้สำหรับตัวที่เด่นเนาะตัวที่เด่นอ่าแค่นั้นค่ะท่านผู้ชมอ่าจับไปสี่หางค่ะจับไปแค่สี่หางสำหรับสายบนสายบนกันล่างแต่ว่าส่วนมากแล้วก็มาบนค่ะส่วนมากแล้วมาบน อ่าเป็นไปได้มากสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมก็มีตัวกันค่ะ อ่ะเห็นไหมคะอ่า เนาะค่ะเนาะ สี่กับเก้าค่ะเด่นจับคู่บนค่ะจับคู่บน เสียงนก <laughs> นกมาห้องแต่ว่าแมนแมนนกว่า <laughs> นกบินมาจับมาห้องครับครับถ้าจะว่าแมนแมนแมนฉันนกว่า <laughs> จับไปที่เก้าแปดเก้าสาม อ่าเก้าสี่เก้าศูนย์ อันนี้กันที่เก้าห้าแล้วก็เก้าสองสำหรับท่านใดที่ชอบเก้าสองกับเก้าห้าเนาะอ่าเก้าสองแต่ว่าเขาเน้นๆไปอยู่ที่เก้าแปดแล้วก็เก้าศูนย์ค่ะ เก้าแปดและก็เก้าศูนย์ค่ะ อันนี้ไม่สนดับจับอย่างเดียวค่ะไม่สนดับจับอย่างเดียว ระวังที่อย่างหนึ่งค่ะท่านผู้ชมระวังอย่างที่ค่ะระวังที่หกกับเก้าระวังที่หกกับเก้า อ่าถ้าเป็นหกแล้วค่ะท่านผู้ชมอ่าถ้าเป็นหก อ่า การระวังไว้เพราะว่า หกเล่นโอ้ นี่ค่ะท่านผู้ชมอาจจะเด่นแบบเนี้ย ท่านใดที่ชอบอ่าเก้าแปดคือจังเขาเด่นถ้าตรงจิตตรงใจแล้วค่ะท่านผู้ชมโอ้ยคือตรงกับของข่อยแท้แอดเก้าแปดข่อยมากมากเก้าแปดกับเก้าศูนย์นะกะกะลองพิจารณาเก้าแปดอาจจะเป็นหกแปดนะเก้าสามอาจจะเป็นอ่าหกสามแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือแนวทางสายจับคู่บนค่ะจับคู่บนอ่าจับคู่บนนี่เขาเน้นไปที่เก้าแปดแล้วก็เก้าศูนย์ถ้าเป็นสามตัวมันก็มาใส่กันได้ค่ะถ้าเป็นสามตัวหาสามหางเนาะสามตัวกันมันเป็นเก้าแปดนี่ก็เป็นเก้าศูนย์แค่ว่าเขาเอาศูนย์มาใส่เนี่ยก็จะเป็นเก้าศูนย์เก้าแปดหรือศูนย์ อ่าแปดเก้าแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือแนวทางนะคะแอดแอดนำเสนอเป็นแนวทางสำหรับจับคู่บน ของงวดวันที่ อ่าวันที่สิบหกมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ อ่าถ้าสายวิ่งสายลูดค่ะสายวิ่งสายลูด สายวิ่งสายลูดอ่าก็มองไปที่เก้าค่ะกันที่หกมองไปที่เก้ากันที่หกก็คืออ่าส่วนมากแล้วมันก็ มันจะมาชนที่เก้าเนี่ยมันก็ชนหน่อยอยู่เลยค่ะท่านผู้ชมชนอยู่เพราะว่าตั้งงวดก่อนนี่ก็ยังบ่ชนเหมือนมันมีสามสูตรมันก็ยังชนอยู่ที่สองสูตรบ่ชนสูตรหนึ่งแต่ว่า งวดนี้งวดวันที่สิบหกเนี่ยมันชนเก้าไปทั้งสามสูตรเลย ชนไปเลยค่ะสำหรับสายบนเนาะแต่ว่าเน้นๆเด่นๆคือที่เก้าศูนย์แล้วก็เก้าแปดอ่าขอให้มันมาในเฮงปังๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้แอดด้วยนะคะสำหรับ แนวทางจับคู่บน ตรงจิตตรงใจจังคอยหยิบจับค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าอ่าทุกกระดานที่แอดขึ้นเนี่ยก็คือแนวทางไปตามสูตรอ่าผิดถูกว่ากันไปตามสูตรบ่อยากให้มาคอมเมนต์ว่าเอาของเจ้าบ่เข้าก็แอดก็อยากให้นำเสนอเป็นแนวทางเข้าบ่เข้าก็ตรงจิตตรงใจก็จังค่อยอ่าจังค่อยเอาค่ะท่านผู้ชมเฮาก็บ่ได้ว่ากันเนาะค่ะเนาะอ่าจังใดก็มามันเฮงปังๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้แอดด้วยนะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ